สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราก็มาพบกันนะครับในรายการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด พบประชาชนนะครับ ซึ่งดำเนินรายการโดยผมเหลียงครับ
ผมปู่ครับ
วันนี้นะครับสถานการณ์น้ำจังหวัดอุบลราชธานีเราเป็นยังไงบ้างครับจากที่ทางเหนือเกิดเหตุอุทกภัยค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชน ในเขตภาคอีสานเนี่ยก็มีความเป็นห่วงว่ากลัวจะเหมือนทางนู้นนะครับก็เลยอยากให้ทางพี่ปู่เล่าให้ฟังหน่อยว่าณวันนี้เราเป็นยังไงบ้างสถานการณ์น้ำของของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ
ครับก็ในส่วนของสถานการณ์น้ำของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในภาพรวมนะครับในภาพรวมถือว่าสถานการณ์น้ำเราอยู่ในสภาวะเรียกว่าปกติอยู่นะครับมีปริมาณน้ำทั้งในแหล่งกักเก็บเก็บน้ำนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีเองนะครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับจำนวน สิบสาม แห่งนะครับความจุวันนี้เนี่ยประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับจากความจุ ที่เราเก็บกักทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรก็คิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับยังรับน้ำได้อีกประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ยังมีช่องว่างในการรับน้ำได้อีก เยอะพอสมควรนะครับในส่วนของสถานการณ์น้ำท่านะครับคือน้ำในลำน้ำสายหลักๆนะครับตั้งแต่น้ำสายมูลนะครับก่อนเข้าเมืองอุบลราชธานีนะครับวันนี้เนี่ยระดับน้ำถือว่าอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวนะครับเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในส่วนของสายชีนะครับแยกเป็นสองส่วนสายชีตั้งแต่ช่วงตอนกลางนะครับตั้งแต่เขื่อนวังยางขึ้นไปนะครับขึ้นไป ปริมาณน้ำหรือระดับน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ตั้งแต่ช่วงกลางลงมานะครับตั้งแต่เขื่อนร้อยเอ็ดนะครับเขื่อนยโสธรเขื่อนธาตุน้อยลงมานะครับระดับน้ำเนี่ยลดลงนะครับในภาพรวมเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติทำให้มีมวลน้ำมารวมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เนี่ยระดับน้ำที่ เอ็ม เจ็ด นะครับอยู่ที่ระดับบวก หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ห้า เมตรรทกนะครับซึ่งต่ำกว่าตลิ่งอำเภอวารินชำราบนะครับที่หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยอยู่สามเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเทียบนะครับกับปีที่เกิดน้ำท่วมสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับยังต่ำกว่าปีนั้นอยู่ประมาณสองเมตรแปดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ คิดเป็นอัตราการไหลนะครับอัตราการระบายน้ำเนี่ยวันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือต่อวันนะครับประมาณ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับมวลน้ำดังกล่าวนะครับระบายลงสู่แม่น้ำโขงด้านท้ายเขื่อนปากมูลนะครับในอัตราการระบายประมาณ หกสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับซึ่งยังสามารถระบายได้ดีนะครับในส่วนของน้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับบริเวณอำเภอโขงเจียมนะครับวันนี้เนี่ยระดับน้ำโขงนะครับจะเห็นว่าช่วงนี้น้ำโขงอาจจะอาจจะมีระดับเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับบริเวณอำเภอโขงเจียมเนี่ยขึ้นประมาณเก้าเซนติเมตรนะครับแต่ว่ายังต่ำกว่า ตลิ่งที่โขงเจียมประมาณ สี่เมตรสี่สิบ เซนติเมตรนะครับทำให้สามารถระบายน้ำลงสู่โขงได้อย่างดีครับพี่เหลียง
อ๋อครับผมก็นี่นะครับก็เป็นสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ยังมีความสบายใจได้ครับก็เนื่องจากการบริหารจัดการน้ำของเราร่วมกันนะครับโดยกรมชลประทานนะครับก็บริหารทั้งสายมูลทั้งสายชีนะครับโดยการพร่องน้ำรอนะครับที่เตรียมรองรับน้ำใหม่นะครับ อย่างปริมาณน้ำเก็บกักรวมกันวันนี้นะครับทั้งหกสิบเอ็ดแห่งเลยนะครับในเขตภาคอีสานที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด รับผิดชอบก็มีปริมาณน้ำเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนในสถานการณ์แม่น้ำโขงอย่างที่พี่ปู่เล่าให้ฟังนะครับวันนี้ที่โขงเจียมก็ขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับที่เมื่อสอง สองสามวันก่อนที่ท่านได้รับชมจากรายการของเราที่ผมกับทางพี่ปู่ได้ไปลงพื้นที่จังหวัดนครพนมวันนี้ก็ขึ้นมา ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังต่ำกว่าตลิ่งนะครับ ระดับตลิ่งเขาจะอยู่ที่ประมาณบวกสิบสองนะครับบวกสิบสองแต่วันนี้อยู่ที่ สิบจุดหนึ่งเจ็ด ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ประมาณถึงเมตรเมตรแปดสิบสามเซนติเมตรเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับก็ได้มีหนังสือถึงทาง เอ็ม อาร์ ซี นะครับในเรื่องของการขอความร่วมมือในในส่วนของทางเขื่อนจิงหงนะครับแล้วก็ทางประเทศสปป.ลาวนะครับในเรื่องของการลดการระบายน้ำลงเพื่อลดอัตราการเพิ่มของแม่น้ำโขงแล้วนะครับ ครับสำหรับประชาชนท่านใดนะครับ มีปัญหาอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำหรือข้อมูลสถานการณ์น้ำนะครับสามารถติดต่อได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านท่านหรือที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ณ ที่แห่งนี้นะครับหรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ครับสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ